สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ดินสวย คลิปนี้นะคะก็จะพามาชมที่ดินแปลงขนาดกระทัดรัด หนึ่งไร่เป๊ะๆเลยค่ะท่านผู้ชม แปลงนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับทำบ้านพักต่างอากาศนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยซื้อเก็บไว้อยู่ตอนยามเกษียณก็ได้ค่ะ อยู่ในที่ชุมชนนะคะท่านผู้ชม มีไฟฟ้าน้ำประปาอยู่แล้วค่ะ และด้านหน้าของที่ดินเนี่ยยังติดกับถนนลาดยางอีกด้วย รูปแปลงของที่ดินแปลงนี้ค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป๊ะๆเลยนะคะ ความกว้างยาวเนี่ย วัดคร่าวๆประมาณ สี่สิบ เมตรเท่าๆกันเลย เอกสารสิทธิ์แปลงนี้จะเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จค่ะ จะอยู่ที่ตำบลอ่างหิน อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ มาเรามาดูด้านหน้าของที่ดินกันเลยค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะ จะเป็นถนนที่อยู่ด้านหน้าแปลงค่ะท่านผู้ชม ด้านข้างจะมีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ อ่ะ เรามาดูเริ่มตั้งแต่เสาหลักต้นนี้นะคะท่านผู้ชมต้นเล็กๆ เสาต้นนี้เลยนะคะ ไปถึงเกือบถึงเสาไฟฟ้าต้นนี้นะคะท่านผู้ชม จะมีเสาอยู่ อ่ะ เรามาดูด้านข้างฝั่งนี้ก่อน เนี่ยค่ะ จะเห็นเสาปักเรียงรายกันอยู่นะคะ ไปถึงด้านหลัง ดูภาพมุมสูงประกอบแล้วกันนะคะ จะเห็นแนวเขตชัดเจนเลย อ่า ด้านในที่ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เคลียร์ริ่งนะคะ ถ้าเคลียร์ริ่งเนี่ยก็จะสวยงามตากว่านี้ ด้านหน้าเนี่ยจะหันไปทางทิศตะวันออกค่ะ อ่า เลยเข้าไปด้านในนะคะท่านผู้ชมก็เป็นชุมชนนะคะ ด้านข้างฝั่งนู้นจะอยู่ทางฝั่งด้านขวาทางทิศใต้นะคะ มีเพื่อนบ้าน เรามาดูฝั่งทางนี้ ทางนี้ก็มีเพื่อนบ้านค่ะ เลยแปลงนี้ไป ไปแปลงหนึ่งนะคะ จะเห็นรั้วสีขาวๆนะก็จะเป็นเพื่อนบ้านเหมือนกันค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะท่านผู้ชมออกไปแค่หนึ่งกิโลเมตรเนี่ย ก็จะเป็นถนนเส้นหลักค่ะ ถนนทางหลวงหมายเลข สามสองศูนย์แปด นะคะ เป็นเส้นราชบุรีสวนผึ้งค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะ ตอนนี้เขามีโครงการจะขยายเป็นสี่เลนแล้วค่ะ ละแวกนี้ค่ะ จะมีคนมาจับจองกันค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ลึกเข้าไปด้านในเนี่ยก็มีเหมือนกัน เมื่อประมาณสองปีที่แล้วค่ะ ในซอยนี้ต้อยก็เคยเข้าไปรีวิวแปลงห้าไร่ที่ติดลำห้วยนะคะ ซึ่งขายไปแล้วด้วย ท่านไหนที่เคยติดตามต้อยมาเนี่ยก็น่าจะจำได้ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งเลยแปลงนี้ไปค่ะ จะเป็นสองไร่นะคะ แปลงนี้นะคะจะอยู่ใกล้ ปั๊มปตท.น้ำพุแค่สี่กิโลเมตรค่ะ ใกล้กับศาลแขวงราชบุรีแค่ห้ากิโลกว่าๆนะคะ อ่างเก็บน้ำห้วยไม้เต็งเนี่ยจากตรงนี้ค่ะไปแค่ สามจุดห้า กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของตัวจังหวัดราชบุรี จากตรงนี้เนี่ยเดินทางไปที่ ตัวอำเภอเมืองราชบุรีเนี่ยแค่ ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะท่านผู้ชม จะอยู่ใกล้ตัวเมืองราชบุรีนะคะ แล้วก็ถ้าไปที่อำเภอปากท่อเนี่ยประมาณ สามสิบ กิโลค่ะ ถ้าอยากจะไปท่องเที่ยวพักผ่อนที่ ที่สวนผึ้งนะคะ จากตรงนี้ก็ประมาณ สามสิบห้า กิโล และยังใกล้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะคะ แค่ สิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ จากตรงนี้ไปสามแยกวังมะนาว สามสิบแปด กิโลค่ะ และถ้าหาก ลูกค้าท่านไหนที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ ต้อยวัดจากแถวพระรามสอง เดินทางมาถึงตรงนี้แค่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร สามารถไปกับกรุงเทพได้สบายเลย หรือจะเดินทางมาจากเส้นเพชรเกษมนะคะ ก็ไม่ไกลค่ะท่านผู้ชม ระยะทางก็พอๆกัน แปลงนี้เนื้อที่ หนึ่ง ไร่ถ้วนนะคะท่านผู้ชม ขาย แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาชมที่ดิน หรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแอดไลน์หรือโทรเข้ามาพูดคุยกับต้อยได้เลยนะคะ ยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ต้อยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ